ว่า ดูกรวยว่ะ มั่วซั่ว ใส่งี้
คักเด้อ คักเนาะ
ว่า เอ้ย น้ำมันเครื่องเก่ายังเก็บไว้ใช้อีกเหรอพี่ โอ้ ว่ะ
ของแท้ ของแท้
ฮะ เราต้อง <laughs> อันนี้ทำเครื่องใหม่ เก็บน้ำมันเครื่องเก่าไว้ใช้เหรอ
ใช่ ใช่
ว่า
ยุคประหยัด
ยุคประหยัด
ใช่
เอ้ย น้ำมันเครื่องใหม่ก็มีไม่ใช้ด้วยน่ะ
เฮ้ย
ว่าประหยัดขนาดไหน รวยตายเลยแบบนี้ ฮะ
ยุคประหยัด ยุคประหยัด
ว่า
เอา มีมีดไหม ยืมหน่อย
นี่ดิ เอา
เอา มันตัดได้เหรอ
ไม่มี
เอา ยุคประหยัด น้ำมันเครื่องยังไม่ดำเลยลูกพี่ดูอ่ะ
ยี่ จริงบอกมันใช้ได้อยู่ไหม
เอาเนี่ย เนี่ย
เออวะ
ก็เพิ่งเติมลงไป
เติมลงไปประมาณ 3 เดือนแล้วใช่ไหม
โอ้โห ยังไม่ถึง 2-3 วันเลยลูกพี่
เออ